พามาแนะนำคาเฟ่กลางน้ำแห่งใหม่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านเม๊าะเจ๊าะคาเฟ่นะคะ พิกัดร้านนี้จะตั้งอยู่ติดกับร้านอาหารชายทุ่งเลยนะคะ ทางร้านมีให้บริการทั้งเครื่องดื่มและเบเกอรี่รสชาติดี ราคาไม่แรงจับต้องได้ค่ะ ภายในร้านจะมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยค่ะ การตกแต่งในร้านจะเน้นไปการเล่นสีของอิฐแดงและดินเผาทำให้บรรยากาศในร้านดูเป็นสไตล์คลาสสิก แต่ในขณะเดียวกันก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนนั่งอยู่ที่บ้านเลยค่ะ โดยช่วงหน้าร้านจะเน้นการตกแต่งด้วยอิฐแดงก่อโชว์ผิวเรียบนำมาก่อช่องลมสลับแบบนี้ค่ะ และด้านบนหลังคาทางร้านก็ใส่ใจไม่หลุดคอนเซปต์ ด้วยการมุงหลังคาด้วยกระเบื้องดินเผาค่ะ นับได้ว่าเป็นการตกแต่งร้านที่มีเอกลักษณ์ โดดเด่น สะดุดสายตาลูกค้ามากๆเลยค่ะ หากท่านไหนผ่านมาที่โคราช อย่าลืมแวะมาชิมขนมและเครื่องดื่มอร่อยๆ เสพบรรยากาศดีๆ และหามุมถ่ายรูปสวยๆ กันที่ร้านเม๊าะเจ๊าะคาเฟ่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมากันนะคะ